สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการไต่หอกันนะ เหมือนหน้าปกที่เราขึ้นไว้เลยนะ โอเคมาเดี๋ยววันนี้จะทำการไต่หอกันเดี๋ยวอัปเดตตัวละครก่อนนิดนึงแล้วกันนะ ตอนนี้ก็แพ็คเติบโตก็ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวละครเบียคุยะก็ยังไม่มี ส่วนตัวละครของเราตอนนี้มี 4 4 2 8 4 32 4 4 16 4 5 20 มีอยู่ 23 ตัวละครนั่นเอง รวมกับพวกตัวละครฟรีต่างๆแล้ว แล้วก็พลังตอนนี้อยู่ที่ 260,000 กว่าๆส่วนพลังก็น่าจะบอกอย่างที่บอกเมื่อวานไปแล้วก็คือถึง 240,000 แล้ว เพราะว่า 300,000 มัน มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มันตันไปแล้ว 10 คน ก็เลยนั่นแหละไม่ต้องเอาแล้วนะ <laughs> แล้วก็ไอสำหรับ ID หลักผมเพิ่งนึกออกอันนี้เพราะว่าอันนี้แพ็คนี้มันขึ้นมา จะเป็นแพ็ค 3,000 อันนี้เป็นแพ็คอันนี้เหมือนกันที่โซ ID หลักเราไม่มีนะ จะมี 2 อันนี้ ซึ่งตอนนั้นที่มันมา มันค่อนข้างแพง แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเล่นจริงจังจนมาถึงขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเลยพวกนี้เลยไม่ได้เอา ก็คือจะมีโซอันเนี้ย อันนี้บวก Attack กับบวก HP เป็นโซม่วง อันนี้เป็นโซทองบวก HP ให้กับตัวละครทั้งหมด แต่ว่าถามว่ามันคุ้มไหมผมว่าแม่งไม่คุ้ม แพงเกิน มีดีแค่เก็บสะสม <laughs> แค่นั้นเลย โอเค มา ตอนนี้เรามีหยกดองอยู่ 6,500 กว่าๆแล้วก็เศษแดงอยู่ 79 ไอติม 73ไอติม 33 วงกลม 27 ซึ่งไอสองนี้เราจะไม่สุ่ม เราจะดองรอตอน รอมันจนได้หยกคืนอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์กันว่าอีเวนต์หน้าเราจะเอาตัวอะไร ซึ่งเดี๋ยววันนี้มา เดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้ก่อนกาชา มาลุ้นไปด้วยกัน ถ้าผมจำไม่ผิด มัน ครั้งที่ 111 มันถึงจะได้ตัวละคร SSR ตอนนี้ที่แล้วผมเปิดไป 100 อันนี้เปิดไป 2 เท่ากับว่าต้องเปิดอีก 9 ครั้ง เดี๋ยวว่าเราจะมาทำการเปิด 10 ครั้งไปเลย เรามี โทเค็นอยู่ 6 อัน เดี๋ยวซื้ออีก 4 อัน มา มาดูกันจะได้ตัวละครอะไร เดี๋ยวมาดูก่อนแป๊บหนึ่ง ตัวละครที่อยากได้นะก็คือตัวอะไรก็ได้ที่มันไม่ซ้ำ SSR ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำ ถ้าทางที่ดีเป็นไปได้ขอป้าเลสึมันไม่มีเหรอ เวรกรรมมันไม่มีป้าเลสึเอาโทเซนนะ <laughs> เป็นไปได้ขอโทเซนไม่ก็อุคิทาเกะ2ตัวนี้ ตัวไหนก็ได้2ตัวนี้ ตัวอื่นก็มาได้แต่ขออย่าซ้ำ ตัวที่ยังไม่มีก็คือมายุริ เทสไซ เรนจิ ยาจิรุ 1 2 3 4 มี4ตัวที่ยังไม่มี มี2ตัวที่มีแล้ว ก็โอกาส 50-50 จะว่า2 เอ้ยจะว่า2จะว่า4ตัวที่ยังไม่มีก็ไม่ใช่ 1 2 1 2 3 4 5 6 6ตัวที่ยังไม่มี มีแค่เพียง2ตัวที่มีแล้ว มาดูกันว่าดวงมันจะเข้าใครออกใครนะ โอเค มา แต่ว่ากิจกรรมใช้จ่ายยังไม่มาหรอก แต่ว่าเอาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเก็บเศษตรงกิจกรรมของงินนะ มา ปั๊บ ชื่อขึ้นมา ปั๊บ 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 ไอสัตว์เอ้ย โคมามูระอีกแล้ว ซ้ำครับพี่น้อง โอ้ อะไรกันเนี่ย ตัวละครอื่นมีเยอะแยะทำไมมันไม่ได้วะ
サゴマルの能力は
ฮัลโหล
の傷を吸い取って。
ฮัลโหล นี่มันกวนตีนกันชัดๆเลย ไอ้ กิจกรรมกูจะเอากิจกรรม แล้วเมื่อกี้ฮานาทาโร่ก็มีแล้วใช่ไหม ฮานาทาโร่มีแล้ว หมาซ้ำอีก โอ้ ตายตายตาย ฮานาทาโร่ ฮานาทาโร่ เสียยังไม่พออีก รู้สึกปวดใจยิ่งนัก มาเดี๋ยวอัพตัวละครสักนิดนึงก่อน 40 40 อันนี้ 40 40 ไปแล้ว เราจะอัพ2อันนั้น โอเค อันนี้ ถ้าเป็นอันนี้ มีไหม โอเค สุ่มได้ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้เดี๋ยวอัพเป็นทางด้าน อันที่มันบวกพลังโจมตีก่อน โอเค ซุยฟง อ๋อ ซุยฟงก็อัพด้วยเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ มันอยู่ในทีมหลักนะ ปัจจุบันอยู่แล้ว ยังใช้อยู่ ก็เอาหน่อย ไม่ติด โอเค ปั๊บ เงินไม่พอ โอเค เงินไม่พอ ช่างมัน กรอบตัวละครวิญญาณ โอเค ไม่มี มา เดี๋ยวมาไต่หอกัน มัวแต่พูดมากอยู่นั่นแหละ มา เดี๋ยวนะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้น100แล้วนะ ตัวละครก็ใช้เป็นเซตนี้แหละ ไปดูกันเถอะ มา เอาเทคนิคผมนะ เพราะว่า โทชิโร่มันติโดนเป็นแนว เขาเรียกอะไรนะ แนวบวก เพราะฉะนั้นเราเอาใส่ตรงกลางอ่ะดีสุด เพราะว่าศัตรูมันจะโดนลดเดฟด้วย แล้วก็นี่เลย โอ้ รู้สึก เซ็งจัดๆเลย รู้งี้ ถ้ารู้มันได้โคมามุระนะ ผมไม่เสียหยกหรอก <laughs> กูไม่เสียหยกดีกว่านะ ถ้ารู้ว่าได้โคมามุระ เซ็งเพลียจิตเลยอย่างนี้ โอเค มา ตี ตี โอ้ มาซึโมโตะดันติดไอ้นั่นอีก ตายไหมเนี่ย ติด โอ้โห แม่งติดบล็อกอีก ดวงอะไรมันจะดีขนาดนั้น หัวรอบนี้น่าจะไม่ชนะว่ะ ดูจากดวง ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะชนะจริง <laughs> เปิดคลิปมาก็ดวงห่วยแตกแล้วอะ เปิดคลิปมาก็ดวงแย่แล้วอะ เซ็งจัดเลย โอ้ย มาซึโมโตะ เนี่ย มาซึโมโตะได้อันตีอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย ได้ปะวะ น่าจะยังไม่ได้นะ ขาดอีกนิดหน่อย ยับยับ แต่ว่าเทิร์นหน้าเรา มาซึโมโตะเราก็ยังใช้ skill ไม่ได้อยู่ดี โอ้ ไม่ไหว โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว เอาใหม่ เอาใหม่ turn แรกเราต้องเก็บให้ได้สักตัวหนึ่งนะ ไอจังหวะเมื่อกี้ ถ้ามาซึโมโตะไม่ติด ซีซี หรือถ้าไออิซเนะเนี่ย มันไม่ติดบล็อก มันตายตัวหนึ่ง แต่ว่า นั่นแหละ อย่างนี้เห็นเลยว่ามันติดทุกอย่าง <laughs> ติดทุกอย่างที่กล่าวมาข้างต้นเลย ทั้งบล็อก ทั้งมาซึโมโตะติดซีซี โอเค รอบนี้ไม่ติด โอ้ใบอิซึเนะ ทำไมไม่ใบตัวอื่นที่จะฆ่าวะเนี่ย โอเค สังหารได้ตัวหนึ่ง เก็บแถวบน เคมาจิ ถ้าศัตรูตาย1ตัว มันจะสามารถ ulti ได้ turn แรกเลย อันนี้คือผมอัพ ไอช่องบนสุดที่เป็นเสือ ผมอัพแค่ยังเลเวล4อยู่มั้ง ยังไม่ถึงขั้น5 ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแหละ อันนี้ผมว่าตีนี่ก่อนดีกว่า อะไรนะ ยูริจิ โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ เคมาจิสับตาย โอ้แม่งติดบล็อกยับจริงๆ ชูโค เชนโช ฟันเข้ามา แทง แทงเข้าไป อันนี้ที่ ulti ได้จะมีอิจิโกะตัวเดียว เคมาจิ ulti ได้ไหม อีกนิดนึง ถ้ามันรอดนะ ถ้าเกม โอ้ย โอ้ย นั่นไง เอ้ย แต่ว่า ไม่น่าจะได้ อิจิโกะไม่น่าจะฟันตาย ดูจากสภาพอิจิโกะไม่น่าจะ ulti ตาย นั่นไง เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง นี่ก่อนครับ มันจะ โอ้โห มันจะติดบล็อกถี่เกินไปแล้ว ปั๊บ ปั๊บ เวลาเราเล่นเองมันไม่เห็นจะบล็อกถี่ขนาดนี้เลย พอมาเป็นบอทนี่คือแบบว่า ทุกอย่างจริงๆ ไอเซนเนี่ยติดพวก ติดโกลาหลเนี่ย ติดโคตรบ่อย โอเค ไม่ตาย มา นั่นไง แซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยมึงนี่ โอ้เฮ้ย ติดขี้ตายว่ะ จริง อันนี้น่าจะตายอยู่แล้ว โอเค มัด โอ้โน ไม่ ไม่ โอเค มัดไม่ เฮ้ย มัดยังรอด โอเค มา รอลุ้นแล้วกันนะว่ามันจะตายหรือเปล่า เฮ้ย ติดขี้ สวย จิ้ม มาซึโมโตะ มาซึโมโตะ โอเค หาย ลุ้น ได้100หยกก็ได้ อันนี้ โซมาอันหนึ่ง แต่ตอนนี้อยากได้ทองมากกว่า เราไม่มีทองใช้เลยอะ ทองขาดแคลนจัดๆ มา อันนี้ถ้าดูจากของคู่ต่อสู้แล้วเราต้องเก็บมัตสึโมโตะก่อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการฟาร์มหยกไปในตัวนะ สำหรับใครที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟใหม่แล้วอยากหาวิธีดองหยกนะ ก็ลองทำดูก็คือพยายามไต่หอให้มันได้มากที่สุด ส่วนหยกที่ผมใช้แต่ละวันนะ ผมจะใช้ซื้อ stamina ตัน ซื้อทองก็ตัน ณ ปัจจุบันนะ ตอนนี้ยังซื้อตันอยู่เพราะว่ามันต้องใช้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ซื้อ ไอ้บัตร arena 4 ครั้ง น่าจะประมาณแค่นี้นะต่อวันที่ใช้ ถ้าแบบไม่ใช้มีอะไรสิ้นเปลืองก็จะซื้อก็จะใช้ทองประมาณเท่านี้ใช้หยกประมาณเท่านี้ และที่เหลือก็คือเก็บ ตีจากไต่หอจากด่านจากอะไรต่างๆเก็บอย่างเดียวส่วนตัวละครอีเวนต์ก็อย่างที่บอกไปนะว่าเราจะไม่สุ่ม อีเวนต์งินแตงโมกับอีเวนต์เบียคุยะเดี๋ยวต้องไปรอลุ้นอีเวนต์หน้าแทนเพราะอีเวนต์เนี่ยไม่ยังไงสุ่มมันก็ไม่มีทางได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วจะไม่เอาไปเสี่ยงนะ รอดองสมทบไปรอบหน้าแล้วกัน โอ้ไม่ตายด้วย ปาดปาดเข้าไป แทงเข้าไป ปั๊บปั๊บ โอเคอิสเนะตาย เราน่าจะต้องตีจินตะก่อน อิจิโกะดีกว่าอิจิโกะไม่ได้อันติ โอเค ตีเข้าไป โอเค ไปกันต่อยาวๆน่าจะได้ยาวอยู่นะ อาจจะถึงสัก10ชั้น ขอให้มันได้อย่างนั้น จะได้ดองหยกได้นะเพราะว่ามาฟาร์มในหอได้หยกแล้วก็ประมาณด่านที่มันเป็นเลข5 105 115อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะได้ทองนะ น่าจะได้100,000มั้งตอนนี้ ก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆส่วนหยกส่วนอะไรมันได้อยู่แล้ว อันนี้น่าจะเก็บป้าเลสึก่อน ทำไมบอทมันติดบล็อกเยอะจังวะ ดูดิ แม่งติดบล็อกยับยับเลย จำความรู้สึกแบบนี้ไม่ค่อยได้เลย <laughs> จำความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้เลยจริงๆนานมากแล้วที่ไม่ได้มาเล่นใหม่ ตีไป ตีไป ตีไปตายปะเนี่ย น่าจะตายอยู่นะ โอเคปั๊บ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  แล้วก็ฮิวขึ้นมาสกิมารุ ตีเข้าไป เกมปจิจะตายปะเนี่ย
そうか。
เฮ้ย
ならば仕方あるまい。
โอ้โหโทชิโร่แตกครับ50,000เอ้ยไม่แตกยังไม่ตาย ปั๊บปั๊บปั๊บ เคนปจิจะรอดไหมเนี่ย ปั๊บ ปั๊บอีก2ที ไม่ โอเครอดอยู่ยังถือว่ารอดโอเคตีตัวล่าง ปั๊บเข้าไป สกอตเทโชปาดเข้าไปติดคีแต่ก็ไม่ตายอยู่ดีแล้วมันได้ skill ด้วย จะถึกไปไหนวะเนี่ย ฟาดเข้าไป โอเคแล้วก็ปั๊บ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 อิชิดะก็เป็นตัว เขาเรียกอะไรตัว tier ล่างที่แบบ skill ตีคีค่อนข้างบ่อยมากเลยนะจริงๆ แล้วก็มันไม่มีตัวละครระดับแบบอันนี้อิชิดะถ้าจำไม่ผิดมันเป็นแค่ SR ใช่ไหม ที่จริงมันน่าจะทำ SSR มาเหมือนกับ ซาโดะแล้วก็อย่างอิโนเอะมันก็ควรทำระดับ SSR มาด้วยเหมือนกัน แล้วก็อย่างเลนจิผมว่าเลนจิอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเลนจิร่างแบบธรรมดาไม่ใช่อีเวนต์นะผมว่าหลังจากจบ ภาคสมิงดาบ ผมว่ามันน่าจะเอาเลนจิร่าง UR มา ไอภาคฟูบิงอ่ะมันจะมีฉากที่แบบเลนจิสู้กับพวกตัวฟูบิงอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าน่าจะมีอยู่นะ เลนจิ UR โซชิโร่ UR เพิ่มขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย อันนี้อย่าง เอาจริงๆแบบเมื่อกี้มันก็ ดีนะแต่ว่า พอป้าเลสือมันตายแถวหลังมันก็ถึกขึ้นอ่ะเอาอันนี้ไว้แนวหน้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวเก็บเป็นทางด้านของไอ้โล้นข้างล่างก่อนแล้วกัน ปั๊บ นะ แทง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 เข้าไป แทงแทงแทง ปั๊บยิงเข้าไป ตัวล่าง ปั๊บ ตีเข้าไป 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 ตีเข้าไป
仲間の命を俺の言葉にはいる。
ฮิวฮิวมา อิตะโฮมรัน
そうか。ならば仕方あるまい。
ถ้าเคมจิรอดยังพอมีโอกาสชนะนะ เพราะเรายังแน่นตีอยู่รอบนึงแล้วก็ได้บัฟคีด้วย ปั๊บปั๊บ งินรอดด้วยไหมเนี่ยงินแตก เคมจิโอเคเคมจิยังรอดอยู่พอ turn 2เนี่ยเราน่าจะฆ่าป้าเลสึได้เพราะว่าศัตรูมัน ulti ไม่ได้ สกอตเทโชปาดเข้าไปเอาจริงทีมผมเนี่ย damage มันยังพอไหวอยู่แต่ว่า แนวหน้าเราบางเฉียบเลยอะเราไม่มีตัวแท้งแนวหน้าเลย เราเลยดูกระจอกงอกง่อยมาก ตีเข้าไปตีเข้าไป เอ้ยโอ้ยถ้ามันตีมาสึโมโต้นี้ก็ได้ ulti แล้วเนี่ย โอเคมา ตายไหม ตายไปซะโอเคเจ๋ง ตีเข้าไป ปั๊บปั๊บปั๊บ ตายโอเคเจ๋ง สวย น่าจะชนะอยู่นะ น่าจะนะเพราะ <laughs> ดูจากสภาพแล้วยังเลือดเต็มทั้งคู่เลย โอเคอันนี้ติดใบก็ต้องเอาตัวบนก่อน โหแล้วจินตะตีโดน2ตัวด้วย โอมรัน ปราบโอ้โหแรงจัด โอ้โห จะตีแรงกันไปไหนวะเนี่ย สกาเทนโชปาดเข้าไปหรือเราควรเก็บมัตสึโมโต้ turn แรกดี เพราะดูจากนี้เราไม่ชนะ เราควร โคมามุระ เราควรลองอีกรอบหนึ่ง ต้องลองเก็บมัตสึโมะเก็บป้าเลสึเทิร์นแรกดูอีกรอบ ที่จริงถ้ามัตสึโมโตะเราได้อันติ2ครั้งติดอ่ะ มันก็จะมีประโยชน์กว่านี้ หรือไม่มัตสึโมโตะเรา ใบศัตรูได้ค่อนข้างเยอะกว่านี้ มันก็น่าจะโอเคนะ โอ้ติคิ ไอนิโกะปั๊บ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  ติดตัวเดียวติดจินตะ ยิงไป ไม่ตาย มันยังได้ตี2ตัว โอเค เสียงดวงดู ปั๊บ ตีมัน แล้วก็ใบ ปั๊บ ไม่ใบ ฮิวมาต่อ ปั๊บปั๊บปั๊บ อิคาคุ ปาดลงมา
そうか。
เคีย
ならば仕方あるまい。
ชากโฮ ปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยถ้ามันยิงแถวกลางอ่ะ แล้วแบบมัตสึโมโตะเราได้ติดเทิร์นที่2ต่ออ่ะ โอ้ลิน <laughs> เขียนปจิดับไปซะละ โอเค เอ้ย แต่รอบนี้มันเหลือ2ตัวว่ะ ปกติแนวหน้าเราจะเหลือแค่ตัวเดียว สกาเทนโชปาดไป แล้วก็ ตีเข้าไป แต่ผมว่าโดนจินตะโฮมรันแม่งทีเดียวตายหมดแน่นอนเลย จิ้มเข้าไป โฮมรัน ปาบ โอเค ยังเหลือรอดตัวหนึ่ง แตก อ้าว แตก โอเค อันติ ไม่ได้ โอ้โน โอ้ ติดบล็อกอีก ไอ้เปรตเอ้ย ปั๊บ โอ้โห ยังดีที่ไม่ตาย ขอบคุณที่เมตตา ปั๊บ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  ไม่ตาย เอ้ย แต่ยังดีติโกลาหล ยังพอมีลุ้นเหรอวะ พอมีลุ้น พอมีลุ้น ตีตัวเอง อ่ะ ทำไมไม่ตีตัวเองวะ โอ้โห อย่างนี้ไม่น่าจะลุ้นได้ละ โอ้โห ติดขี้ด้วย เฮ้ย เกินไป เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรามีเงินกับมีแพ็ค อันนี้ รับ ไม่ใช่นี้สิ มันต้องเป็นอันนี้ใช่ไหม รับอันนี้ โอเค ชั้น100ได้ 20,000 แล้วก็เดี๋ยวเราเอาของไปอัพตัวละครก่อน จะได้ไต่ต่อ อันนี้ผมมี อันนี้มี1,000ช่างมัน เรามีอันนี้อยู่ อันนี้ อันเนี้ยมันก็จำเป็นนะ แต่ว่า ทองมันก็จำเป็นเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าทองมันก็จำเป็นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเอาแลกมาก่อน 200,000 โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาอัพ ที่มันอัพได้ อันนี้เป็น 30 โอเค แล้วก็ผมว่าลงเป็นทางด้านของหอมังกรเพิ่ม หอเต่าแล้วก็มีหอมังกรก็มี แล้วก็อันนี้อีก อันนี้อัพ อันนี้ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็เอาอันนี้ด้วยแล้วกัน พลังโจมตีเพิ่มขึ้น เพิ่มมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ เพื่อจะได้ผ่านด่าน โอ้ไปลองดูกันต่อ อย่างละนิดอย่างละหน่อย น่าจะพอมีผล ไป เพราะว่าตัวหลัก 6 ตัวเนี่ย มันน่าจะสุดเท่าที่อัพได้แล้ว ไม่น่าจะอัพได้ต่ออย่างนี้แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้อง เน้นดวง ใช้ดวงเข้าสู้ ไอ้นิโกะ ปั๊บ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  อุสโตเดนจิ ตูมเข้าไป อย่างน้อยป้าได้สืบมันติด ไอเนี่ยยังพอได้อยู่ แต่ว่าศัตรูมันไม่มีติดสถานะอื่นเลยอะ เดี๋ยวนะ อิคาคุ เอาอิคาคุแล้วกันนะ อิคาคุมันใช้ skill ได้เนาะ มันใช้ skill damage ได้ มันสร้าง damage เราได้ โอเค ต้องบอกอย่างนี้ โอเค แล้วก็ใบ ป้าบ โอเค ทีนี้ศัตรูมันก็ฮิวไม่ได้ละ อิจิโกะมีโอกาส เก็บ
ならば仕方あるまい。
ลูเคียได้อยู่นะ ปั๊บปั๊บ เนี่ยมันยิงไปแต่แนวบนคืออะไรวะ โทชิโร่โดนยับ ยับ งินแตก เคมบาจิ โอเค เคมบาจิยังรอด อันนี้เราต้องมาเก็บปาเลสึก่อน ฟาดเข้าไป โอ้โห ติดบล็อกคู่ด้วย โคตรเหี้ยเลย เหี้ยจัดเลย มา โอเค ตายไหม โอเค ตายอยู่ เอ้ย พอมีโอกาสอยู่รอบนี้ โอเค ได้บัฟคี เอา ผมว่า ไอ้นี่มันอันตรายกว่า ปาดเข้าไป แล้วก็ ตีมัน เฮ้ย แค่นี้ก็มีผลว่ะ ฟัน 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 โอ้โห เหี้ยโคตรแรง แรงจัด มา อีกสักชั้นหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าผ่านนะ ถ้าผ่านอีกชั้น ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะเป็นรอบสุดท้ายละของอันนี้ มา อันนี้ มันมีป้ายสื่อด้วยจริง แต่ว่าเราต้องเก็บมาซึโมโตะก่อนนะ อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าแต่ละคนเก็บตัวไหนก่อน แต่ว่าผมว่าเราตัดตัว CC มัน ตัว damage มัน น่าจะทำให้เรายืนได้ดีกว่านี้ มา ปาน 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 เข้าไป 100,000 ตอนนี้มาซึโมโตะก็เป็นตัวแบก เดอะแบกของ ID เราอยู่นะ เพราะว่าเราอัพอุปกรณ์ อัพดาวแดงไปให้มันค่อนข้างเยอะมาก ปั๊บ ปั๊บ ตี ตี ทิ่ม เฮ้ย โอ้โห ทำไมเราไม่ตีป้ายได้สือวะ มา
その花の
เตะมารับแรงกระแทกโอเค
仲間の命を
ลดไปแค่หลอดเดียว
お礼言葉に
หิว แม่งหิวแรงจัดเลย ปั๊บปั๊บเอ้ยเคียมปจิ โอเคยังรอด
そうか。
โอ้โหแตกครับ
ならば仕方あるまい。
skill หายแล้วหนึ่ง เนี่ยเวลามันย้ำ skill มันก็ชอบย้ำตัวเดิมๆจริงๆอ่ะ ดีไหม โอเค เดี๋ยวนะ เอาตัวบนแล้วกัน skill ย่อยก็ไม่มีอีกเวรกรรม ฟันฟัน จิ้มจิ้มจิ้มฟัน ฟันแล้วก็ฟันแล้วก็จิ้มปับ โตชิโร่รอดปะนี่โอ้ติดขี้ แม่เจ้า เฮ้ยจริงๆเราน่าจะเอา ซุยฟงตีคนสุดท้ายนะ
仲間の命を救う。
ไอสถานะโฮโมกะน่าจะได้ทำงานอยู่
そうか。
ปั๊บ
ならば仕方あるまい。
โอ้โหครึ่งหลอด มัตสึโมโตะเราไม่น่าจะ skill เก็บศัตรูได้นะ มันไม่น่าจะตายอ่ะ ลูเคียว่าไงไม่ใช่ลูเคียซุยฟงว่าไง ป้าบตาย อิจิโกะ ฟันเข้าไป โอ้ยังพอมีหวังพอมีหวังอยู่เก็บ ถ้าซุยฟงตีตายนะยังพอมีหวัง โอเคตีตายยังพอมีหวังอยู่ ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยน่าจะหมดหวังแล้ว โอ้โห skill ย่อยก็ไม่ติดด้วยเวรกรรม อย่าเพิ่งตาย โอ้ no แตก โอเควันนี้เอาไปแค่นี้ก่อนกี่ชั้นอ่ะ100 101 102 102แค่3ชั้นตีได้แค่ประมาณ3ชั้นนะก็นั่นแหละตามนี้ตามนั้นค่อยๆไปแล้วกันนะสำหรับ ID สายฟรีของเราก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม